สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ Diablo สี่ Season สี่ ประกาศออกมาแล้วนะครับ Vessel of Hatred Expansion นะครับ เร็วกว่าที่ผมคิดไว้ หนึ่ง เดือน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปดูทุกอย่างที่ผมเตรียมมาให้ดูกันเลยนะครับ คลิปเดียวจะได้ดูทุกอย่างนะ ว่ากันนะ
Akrat cheers chicham. Mini dumbisi chis. Mini susuat. Sukudo marsolan. Akrat cheers chicham. Mini dumbisi chis. Mini
Oi, young one.
sud.
Are you all right?
Akrat cheers chicham. Mini dumbisi chis. Mini limbisi sud.
Neyrelle?
Sukudo
Oh, you're not well. Please, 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 my child, let me help you.
Akarat! Stay away from me!
Neyrelle! Is that how I raised you?
No, Mother. But... But I must carry this burden alone. I must get to Akarat's tomb.
But look at you. You're killing yourself.
I... I don't know how much longer I can...
Shh. I'm here, little magpie.
<laughs> I missed you so much.
I'm so proud of you. But now I need you to give up.
No, no, no. Of course it's you! You monster! Let go of me!
Let go? No. You made a choice. And I warned you, little magpie. There would be consequences.
Surrender.
No! No! I control the stone!
You hold the stone. You control nothing.
Maybe you're right. Maybe I could use some help.
Cheers, chicham. Mili tumbis cheese. Mili
และนั่นนะครับคือคลิปเปิดตัว Diablo สี่ Vessel of Hatred นะครับที่จะเข้ามาวันที่ สิบ เดือน แปด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในระหว่างซีซั่นที่ ห้า เร็วกว่าที่กำหนดไว้ หนึ่ง เดือนนะครับ น่าสนใจมาก ๆ ทีนี้หลายอย่างนะครับมาพร้อมกับคอนเทนต์นี้นะครับของซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูกันเลยนะสำหรับคอนเทนต์ที่เรารู้อยู่แล้ว และคอนเทนต์ที่เรายังไม่รู้นะครับ อย่างแรกนะครับ ระบบ pet นะครับ ระบบเพชรเข้ามาในเกม ไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คเสริม ไม่จำเป็นต้องซื้อตัว expansion นะครับ ก็สามารถเล่นระบบเพชรได้เลย มีคลิปอีกคลิปหนึ่งใน channel อธิบายไว้แล้วว่าทำยังไงนะครับ ทีนี้คอนเทนต์ที่ซ่อนอยู่น่าสนใจมากนะครับ อยู่ในหน้า Battle dot net เรานี่เองนะครับ ซึ่งเราต้องเลื่อนลงมาดูเราถึงจะรู้นะเลยอย่างอื่นลงมาทั้งหมดนะครับ คลาสใหม่นะครับ ชื่อมันออกมานานแล้วนะครับ แล้วก็base มันก็ออกมาแล้วนะหน้าตาเป็น Amazon ถือ polearm นะครับ หรือว่าถือหอกนั่นเอง คลาสใหม่มีชื่อว่า spiritborn นะครับ เป็น Apex Apex Predator ใน Jungle นะครับ พร้อมที่จะโจมตีมีสไตล์ Mystical Synergy นะครับ ซึ่งเกิดมาจากการที่อยู่ในป่าดงดิบลึกมาเท่านั้นนะครับสำหรับคลาสนี้เนี่ย ผู้เล่นที่ไม่ซื้อ Diablo สี่ Vessel of Hatred ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า Diablo สี่ สีเขียวแล้วกันนะครับ ก็จะไม่สามารถปลดล็อกเล่นคลาสนี้ได้ เช่นเดียวกันกับคลาสแผนที่ใหม่หรือว่า Legion ใหม่นะครับ ก็จะปลดล็อกเฉพาะสำหรับผู้ที่ซื้อเท่านั้น เนื้อเรื่องใหม่แคมเปญใหม่ก็จะตามมากับแผนที่ใหม่เหล่านั้น สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ มันอยู่บรรทัดล่างนะครับ ก็คือ Mercenary นะครับ Mercenary ก็คือทหารรับจ้างที่เราสามารถเรียกมาใช้งานได้ตั้งแต่ภาค สอง แล้วนะครับ ในที่สุดก็กลับมานะมีข่าวลือว่าจะมาแล้วก็กลับมาทีนี้นะครับคำอธิบายของ Mercenary ที่เขียนไว้เนี่ยก็คือ Discover แล้วก็ Recruit Mercenary ใหม่ๆ ที่จะเรียกให้มาจอยเราในการเล่น Quest นะครับ พันธมิตรผู้ทรงพลังลูกนี้นะครับ สู้ไปกับเราด้วยแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่นะมัน progress ไปใน level นะครับ แต่ละตัวก็จะมี unique ability ต่างกันนะ Content พี วี อี Co-op แบบใหม่นะครับ ซึ่งก็จะล็อกสำหรับคนที่ซื้อเท่านั้น แล้วก็ Base Game Update นะครับ Base Game Update ก็แปลว่าเป็นคอนเทนต์ที่ให้เล่นด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อเกมนะครับ อย่างแรกผมอยากให้เราไปดูความแตกต่างของ expansion นี้ย้ำว่ามันคือ expansion เนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นภาพที่ไม่ชัดนะครับ ถ้าเราเรียกมันว่า ดี แอล ซี นะครับ Expansion เนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนครึ่งหนึ่งของ base game เลยก็ว่าได้นะครับ ให้ดูตามเส้นนะ เส้นที่เป็นเส้นสีแดงหมายความว่าคนที่มี Diablo เวอร์ชันสีแดงจะเข้าถึงคอนเทนต์เหล่านั้นได้ เส้นที่เป็นเส้นสีเขียว หมายความว่าเฉพาะคนที่นะครับมี expansion Hatred Vessel of Hatred ถึงจะทำได้นะครับ ระบบที่ทุกอย่างทำได้เหมือนกันก็คือระบบสัตว์เลี้ยงไอ้ระบบคีย์ระบบสัตว์เลี้ยง Nightmare Dungeon พิษ World Boss Tormented Boss คนที่มี base game เล่นได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นห้า หก เจ็ด แปด หรืออื่นๆ ในอนาคตรวมถึงคอนเทนต์ของซีซั่นหก เจ็ด แปด ด้วยนะครับ แต่คนที่มี expansion ครับ ก็เขาก็จะเข้าถึงคลาส spiritborn คลาสใหม่ได้ เข้าถึงระบบ Mercenary ได้ แล้วก็เข้าถึงระบบ พี วี อี พิเศษที่พูดถึงเมื่อกี้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมานะทาง Blizzard เนี่ยในในอาทิตย์ สอง อาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็มารอดูกันว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบไหน มีชื่อว่าอะไร ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วนะครับว่า base game นะครับซื้อไม่ซื้อเพิ่มนะครับเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็ expansion ซื้อเพิ่มเล่นอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เรามาดูราคาแพ็คกันนิดนึงแล้วกันน่าสนใจนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะแบ่งแพ็คออกเป็นทั้งหมด สี่ แบบ แบบที่เกมแบ่งไว้เลยนะครับ เวอร์ชันเขียวแดงนะครับ ได้ตัว base game นะครับ แล้วก็ได้เวอร์ชันเขียวนะราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่สิบเก้า บาทนะเวอร์ชันเขียวธรรมดานะครับ ต้องมีเวอร์ชันแดงอยู่แล้วนะครับ ราคา พันสี่ร้อย บาท เวอร์ชันเทานะครับ มีของแถมนิดหน่อยนะครับ ได้แค่เวอร์ชันสีเขียว ไม่แถม base game สีแดง แล้วก็เวอร์ชัน Ultimate เวอร์ชันสีเหลือง ได้แค่เวอร์ชันเขียว ไม่แถมเวอร์ชันสีแดง นำพามาสู่คำตอบที่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวเกมนะครับ อยากจะซื้อ Diablo สี่ ตอนนี้ยังไม่มี Diablo สี่ เวอร์ชันสีแดง เล่นผ่าน Game Pass อยู่นะครับ หรือว่าเล่นผ่านวิธีเล่นฟรีวิธีไหนก็ช่างนะครับ แพ็คที่คุณควรจะซื้อถ้าจะซื้อก็คือนะครับ Vessel of Hatred Standard Edition ราคาอยู่ที่ พันสี่ร้อย บาท ถ้าจะเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับ คุณก็จะปลดล็อกสัตว์เลี้ยง skin พิเศษนะครับ skin Snow Leopard นะครับแล้วได้ของแจกใน Diablo Immortal แล้วก็แน่นอนได้คอนเทนต์ของเวอร์ชันสีเขียว Vessel of Hatred ไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวเกมเวอร์ชันสีแดงเลย ถ้าอยากจะซื้อก็จะมี Bundle Expansion นะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ได้ทั้งเขียวและแดง ได้คอนเทนต์ทั้งหมดนะครับ ได้ Leopard เหมือนกับที่แจกในเวอร์ชันเมื่อกี้นะ แล้วก็เล่นคอนเทนต์ได้ทุกอย่างที่มีอยู่ในเกมนะครับสำหรับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันแพงนะ แต่ต้องมีตัวเกมอยู่แล้ว ก็คือเวอร์ชันสองพันเก้าสิบเก้า กับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็จะแจกชุดสัตว์นะครับ แล้วก็ Battle Pass แล้วก็ Currency ในเกมเพิ่มเติม ทีนี้ต้องเตือนอย่างหนึ่งว่า ของพวกนี้นะครับ เช่นเดียวกับนะตัว base game เวอร์ชัน Ultimate เวอร์ชัน Deluxe อะไรก็แล้วแต่ที่มันขายเมื่อตอนเปิด มันจะขายไปตลอด อีกนานไปอีกเป็นปี เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเวอร์ชันพวกนี้ก็ได้นะครับไม่มีของอะไรที่ทำให้ progression ต่างกัน สัตว์เลี้ยงเป็นหมาแจกฟรี หรือสัตว์เลี้ยงเป็นแมวที่ต้องซื้อ เเก็บของเร็วเท่ากันนะครับ เก็บของแบบเดียวกันนะครับ เสือ War Cat Mount มีความเร็วในการ base วิ่งเท่ากับม้านะครับ ไม่ได้วิ่งเร็วกว่า นะสวยกว่าแต่ไม่ได้วิ่งเร็วกว่า แล้วก็คำเตือนสำหรับคนที่จะซื้อแพ็คสูงสุดนะครับแพ็ค Ultimate สิ่งที่คุณจะได้ใช้ทันทีก็คือชุด ห้า เซต ห้า คลาสของคลาสที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ Portal สีเขียวนะครับ แล้วก็ปีก ปีกรอบนี้ไม่ใช่ emote เป็นปีกติดหลังจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าชอบนะครับ ซื้อไปก็จะได้ใช้เลย แถม สามพัน Platinum แถม Battle Pass หนึ่งซีซั่น นะ ของเหล่านี้อย่างที่บอกซื้อย้อนหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้อง FOMO นะ ไม่ต้อง Fear of Missing Out ไม่ต้องกลัวเราจะตกเทรนด์ซื้อไม่ทันหรือว่าไม่มีโอกาสให้ซื้อในอนาคตนะครับ ของพวกนี้ ขายอยู่ตลอดนะบริษัทขายเรื่อยๆ แล้วก็ลดราคาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลองคิดดูว่าถ้าสมมุติตอนนี้นะสำหรับบางคน เดือนตุลากำลังจะมาถึงอาจจะซื้อเวอร์ชัน พันสี่ร้อย ไปก่อน แล้วในอนาคตเวอร์ชันสามพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะลดเหลือประมาณ พันหกร้อย นะครับ พันหกร้อย บวก พันสี่ร้อย ก็ได้ สามพัน ยังไงก็ยังถูกกว่าซื้อเลยตอนนี้อยู่ดี ถ้าคุณไม่ได้สนใจจะซื้อชุดขนาดนั้น เก็บซื้อเพื่อสะสม ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ก็แนะนำราคาไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เรื่องคลาสเรื่องคอนเทนต์ผมเชื่อว่าเราพูดถึงกันไปหมดแล้วนะ ก็เป็นข้อมูลสรุปจาก Diablo Expansion ครับ spiritborn นะ เชื่อว่านะครับ spiritborn เนี่ย stat หลักของมันน่าจะเป็น Will Power หรือ Dex นะครับ Will Power หรือ Dex เพราะฉะนั้น ก็จะคล้ายไปทาง Rogue กับ Druid ผสมผสมกันนะก็ลองดูแล้วกันว่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมออกมา ผมเชื่อว่าเดี๋ยว skill ตัวละคร นะครับ build ต่างๆ build ทั่วๆไป Simple Simple Game น่าจะปล่อยให้เราออกมาดูอีกเร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเรื่องสรุปเรื่องราคา แล้วก็สรุป expansion กับคอนเทนต์ใหม่คร่าวๆให้ฟังนะครับ ได้เล่นเร็วกว่าที่คิดซีซั่นหน้าได้เล่นแล้วนะครับ ก็นะส่วนตัวค่อนข้างตื่นเต้นนะอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูรู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะเวอร์ชันฟีเจอร์ pet ที่แจกให้ฟรีสำหรับทุกคนที่เล่น Diablo สี่ อยู่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็น quality of life ที่ดีมากนะวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ